สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่ mv5 วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมอภิวัฒน์ชินวงศ์
และผมธนภัทรวงศ์นาคครับผม
ครับวันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ สิบหก ครับก็เป็นวันหวยออกนะครับ
ใช่ครับ
ในก็มีหลายคนที่กำลังที่จะเกรงตัวเลขไว้นะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันที่ข่าวแรกเลยนะครับในเรื่องของข่าวการเมืองครับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างงบประมาณประจำปี
อ้าว
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ สาม แล้วนะครับในวันนี้นะครับเริ่มมีสสทยอยเข้าร่วมประชุมอย่างต่อเนื่องโดยที่ประธานวิปรัฐบาลยืนยันลงมติวาระสามให้จบภายในวันนี้ โดยบรรยากาศการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วาระที่สอง วงเงิน สองจุดห้า ล้านล้านบาทวันที่สามโดยเริ่มขึ้นเมื่อเวลาเช้าที่ผ่านมาครับในช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับล่าสุดบรรดาสสครับรวมถึงรัฐมนตรีต่างทยอยเดินทางเพื่อเข้าประชุมกันอย่างต่อเนื่องในส่วนของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คาดว่าจะเดินทางมาที่รัฐสภาในช่วงบ่าย นะครับโดยจากการสัมภาษณ์นายอำนวยคลังผาประธานวิปรัฐบาลได้กล่าวก่อนการประชุมโดยยืนยันว่าการอภิปรายต้องจบภายในวันนี้และลงมติวาระสามทันที โดยยึดตามกรอบที่ผ่านมาอภิปรายสามวัน พร้อมระบุเตรียมหาช่องทางแก้ข้อบังคับครับเพื่อไม่ให้ไม่ให้อภิปรายขอปรับลดงบประมาณนั้นซ้ำซ้อน เพราะจะทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงปรับงบประมาณได้นะครับนี่ก็เป็นข่าวการเมืองล่าสุดนะครับในความเคลื่อนไหวของทางด้านของรัฐสภา
ครับผม ครับ
นะครับวันนี้คุณ ธนพัฒน์มีอะไรมาฝากเอ่ย
อ่าผม วันนี้ผมมีข่าวสบายๆครับต้อนรับวันศุกร์นะครับที่เป็นวันศุกร์
น่าวันศุกร์แห่งชาติ
ใช่ครับอ่าจากนี้เราก็จะได้พักกันเสาร์อาทิตย์นะครับ
<laughs> ครับผม ครับ
วันศุกร์อ่าเรามาอยู่ที่ข่าวสบายๆ ไม่เครียดเท่าไหร่นะครับฮือฮากระหึ่มนิสิตเกษตรโดนสวมหมวกกันลอกข้อสอบครับผม
ครับ อืมอันนี้จะเป็นข่าวที่อยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะมากๆนะครับ
ใช่ใช่ครับเป็นกรณีของแฟนแฟนเพจเอ่อองค์การบริหารองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนนะครับได้แชร์รูปภาพที่มีภาพของนักนิสิตนักศึกษาเนี่ยกำลังทำข้อสอบอยู่แล้วก็มีกระดาษเนี่ยที่ตัดลงเป็นรูปทรงคล้ายหมวกนะครับเพื่อการ
ครับ ครับ ใช่ไหมครับลักษณะลักษณะจะเป็นแบบกลมๆแล้วก็จะมีแผ่นนะคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นในทางโซเชียลเน็ตเวิร์กไปแล้วเนาะ
ใช่ครับจะเป็นเออเขาบอกว่ามีการระบุใต้ภาพด้วยว่า
นะครับ ครับ
นิสิตทุกคนเนี่ยก่อนทำข้อสอบเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะเข้าห้องสอบเนี่ยจะต้องมีการตัดกระดาษตามรูปทรงแล้วก็ทำเป็นหมวกด้วยนะครับ
อืมคือทำเองเลยเหรอครับอ๋อ
ใช่ครับ เอ่อแล้วก็หลังจากเนี่ยมีการแชร์ภาพออกไปเนี่ยก็มีเกิดเป็นกระแสที่ เอ่อทั้งด้านทั้งทั้งคนที่คนบอกว่าก็ดีบางคนก็บอกว่าไม่ดีนะครับบางคนก็บอกว่า
ครับ ครับ
เออเนี่ยทำแบบว่าเป็นนวัตกรรมที่ใช้ได้ทำง่ายแต่บางคนก็บอกว่าเป็นการเอ่อดูหมิ่นเกียรติของนิสิตนักศึกษาครับผม
ครับ อืมก็มีสองด้านเนาะ
หลังครับผมหลังจากการที่มีกระแสออกมาแล้วเนี่ยก็มีเอ่อรองศาสตราจารย์วุฒิชัย
ครับ
วุฒิชัยกปินการอธิการคดีอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กล่าวว่าการสอบดังกล่าวเนี่ยเป็นการสอบของคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะครับแล้วก็ทำซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรง
ครับ
ส่วนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยตนเองไม่ขอกล่าวไม่ขอแสดงความคิดเห็นอะไรและขอให้คณะนั้นออกมาชี้แจงด้วยตนเองซึ่งจะมีการแถลงข่าวในวันนี้นะครับวันที่สิบหกเนี่ยครับเวลา สิบนาฬิกา
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนายรัชตะบรรจงแต้มนิสิตนักศึกษาชั้นปีที่สี่คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในฐานะ นายกองค์การบริหารองค์การ นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้กล่าวว่าเท่าที่ทราบเนี่ยนะครับสาเหตุที่จะต้องใส่หมวกกันลอกข้อสอบเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอาจารย์เห็นว่าจำนวนนิสิตนักศึกษาที่จะต้องเข้าสอบในห้องนั้นเนี่ยมีมากแล้วก็ห้องสอบเป็นขนาดเล็ก
ครับ ครับ
ทำให้นิสิตจะต้องนั่งใกล้กันดังนั้นก็จะต้องมีการ
อ๋อก็จะมีโอกาสในการลอกข้อสอบเนาะ
ใช่ครับก็จะต้องมีการป้องกันการลอกข้อสอบไว้นะครับ
อ๋อ โอเคครับ อ่าครับผม
ซึ่งจากนี้เนี่ยเเขาก็บอกว่านอกจากนี้เนี่ยการสอบในลักษณะนี้เนี่ยก็ยังทำเป็นครั้งแรก
อืมครับผม
แล้วก็ผู้ผู้สื่อข่าวเองก็ได้ตามตลอดนะครับแล้วก็พบว่าตอนนี้เนี่ยในเพจดังกล่าวเนี่ยก็มีการลบรูปนั้นออกไปแล้วครับผม
ครับ อ๋อ ครับก็เป็นรูปที่เราเราท่านท่านเห็นกันเนาะในเรื่องของเอ่อการสอบนะครับแบบใหม่เพื่อลดอัตราการลอกข้อสอบกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวมาฝากไว้นะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับช่วงนี้ก็คือฝนตกบ่อยนะครับในทุกพื้นที่นะครับก็มีกรมอุตุออกมาเตือนนะครับก็ฝากคุณผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับยังไงวันนี้พวกผมลากันไปก่อนครับโอกาสหน้าพบกับพวกผมสองคนใหม่วันนี้สวัสดีครับ